ร้านติ่มซำอะนะคะ เราว่าจะนั่งกินที่นี่กันนะคะ เพราะว่าแบบเป็นทั้งทั้งถนนเลยค่ะ เราจะลองกินกันที่ร้านนี้
เรานั่งกินที่ร้านนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ ดูซาลาเปาสิคะ เป็นรูปคิตตี้ด้วยค่ะ
มีด็อก
ขนมอันนี้พี่ไก่ชอบ อร่อยมากค่ะ ข้างในมีถั่วแดงเหมือนเมืองไทย อันนี้ค่ะชอบค่ะ ซาลาเปา เสี่ยวหลงเป่า เราก็สั่งติ่มซำมานะคะ
อร่อยไหมชอบกิน
นี่ ปกติพี่ไก่จะไม่ชอบอาหารจีน มากับเราก็เลยต้องกิน
เป็นไงบ้าง อ๋อจ๊ะ
อร่อยใช่ไหมคะ แล้วเราก็จ่ายเงินนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย กินไปหลายอย่างก็ห้าสิบกว่าเหรียญ
ด้วย
เราก็ต้องทิปให้เขาอีกนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ที่นี่เวลาเรากินนะคะ สมมติว่าห้าสิบกว่าบาทเนี่ย เราก็ต้องทิปให้เขาสิบเหรียญ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ข้าวมันไก่เห็นไหมหมดแล้วแซ่บ
มาต่อกันที่ร้านข้าวมันไก่นะคะ เป็นร้านข้าวมันไก่ของคนไทยอะค่ะ เขามาเปิดที่นี่นะคะ ที่ไชน่าทาวน์ เราก็เลยซื้อกลับบ้านนะคะ สองกล่อง กล่องไม่ได้เล็กเท่าเมืองไทยนะคะ กล่องใหญ่มาก ถัดไปอีก สองสาม ร้าน ก็เจอข้าวมันไก่มาเลเซีย ปกติแล้วพี่ไก่จะกินข้าวมันไก่มาเลเซียร้านนั้นนะคะ แต่พอเจอข้าวมันไก่ไทยก็เลยกินที่นี่ค่ะ แอบถ่ายร้านตัดผมในไชน่าทาวน์ค่ะ ที่นี่ร้านตัดผมราคาแพงมากค่ะ พี่ไก่ดูร้านนี้เห็นแล้วอยากจะกินพวกขนมน้ำแข็งใสอะค่ะ แต่คนแน่นก็เลยไม่เข้าไปอะค่ะ
ใครมาก็มาร้านนี้นะคะ เขาบอกว่าเปิดนานแล้วอะค่ะ มีป้ายภาษาไทยเขียนด้วยตรงนี้
รอนอกร้านนะคะ แล้วก็เช็คบิลนะคะ ได้ข้าวมันไก่สองกล่องแล้ว สามสิบสี่ เหรียญกว่าๆ ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท สองจาน เดินผ่านร้านขนมไข่ไต้หวันค่ะ เหมือนเมืองไทยเลยค่ะ ก้อนละ สิบสอง เหรียญ ก็พอๆกันเนาะ สามร้อย กว่าบาท ก็เลยแวะเข้ามาซื้อนะคะ เป็นขนมไข่แบบชีสอะค่ะ อร่อยดีค่ะ เหมือนเมืองไทยเลย
Hi, one sponge cake, please. No. Okay. Next time I will try cheesecake.
ออกจากร้านขนมไข่เห็นกล้วยน้ำว้า นี่ค่ะ อาจจะเป็นกล้วยน้ำว้ามาจากไทย หรือว่ามาจากไชน่าไม่แน่ใจ ก็เลยซื้อกลับบ้านไปสองหวีอะค่ะ ครั้งหน้าจะไปกินอะไรกันอีกติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ